มาแล้วครับทุกท่านเทคนิคใหม่ของการ damp รถให้เสียงเงียบขึ้นภายในเวลา สอง ชั่วโมง โดยเฉพาะรถญี่ปุ่นเนี่ยตัวถังมันจะบางมาก ปกติเนี่ยการ damp ให้ได้ประสิทธิผลเนี่ยส่วนใหญ่จะติดเต็มทั้งคันเลย แล้วจะใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่วันนี้ครับไม่น่าเชื่อครับมีเทคนิคใหม่ ผมเนี่ยเพิ่งได้เรียนรู้มาจากคนสวีเดนครับมิสเตอร์ปีเตอร์ครับที่เป็นคนที่ทำให้นักแข่งทั่วยุโรปเนี่ยประสบความสำเร็จครับ
And professional damping is the three layer technology. First thing you need to take the door panel off, right? And the first layer that should be applied, this is just aluminum. That should be applied on the outer door skin from inside.
อันนี้ครับเอามาทับไอลูมิเนียมติดต่อติดให้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวทั้งหมดติดสองชั้นเนี่ยเพื่อลดความถี่เสียงเบสเขาเรียกว่า low frequency ด้านต่ำเขามีแพ็กเกจนี้ครับเขาเรียกว่าแพ็กเกจของ Ground Zero เนี่ย Damping Kit Pro นะครับในแพ็คเนี่ยนะครับประกอบไปด้วย สิบแปด แผ่นนะครับชนิดต่างๆเนี่ยนี่ชนิดที่หนึ่งนะครับเป็นแผ่นอลูมิเนียม ชนิดที่สองเนี่ยเป็นแผ่นที่เอาไว้กันเสียงแหลมนะครับเขาเรียกว่า block noise อันนี้นะครับเป็นแบบฟองน้ำครับเขาเรียกว่าลดการ vibration และสุดท้ายครับทุกคนส่วนใหญ่ก็ติดกันก็คือกึ่งๆคล้ายยางมะตอยอันนี้นะครับเนี่ยคือแผ่น damp ทั้งหมดรวมกันเนี่ยในกล่องนี้มีทั้งหมดนะครับสิบหกแผ่นทำแบบนี้ที่ประตูหน้าสองบานเท่านั้นแต่ทำให้ประตูหน้าสองบานเนี่ยกันเสียงได้ชนิดที่ว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ damp แค่สองบานในแบบนี้ขับแล้วเงียบเหมือนกับการติด damp ทั้งคันครับทุกท่านแต่ยังไงผมก็ยังไม่เชื่อครับต้องขอไปพิสูจน์คันนี้ครับรถโจไลออนผมใช้อยู่แล้วพบว่าเสียงเข้ารถเยอะทีเดียวแล้วรถคันนี้ยังไม่ได้ damp เลยครับผมจะไปนั่งในรถนะครับแล้วจะเอาเครื่องวัดเดซิเบลเนี่ยวัดรถขนาดขับรถเดี๋ยวตามไปชมกันเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบสี่จุดเก้า นะครับเราจะเริ่มติดตั้ง damp นะครับเวลาตอนนี้คือบ่ายโมงยี่สิบสี่นาที อย่าดูว่าติดตามระบบเนี่ยจะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับจะได้สองชั่วโมงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปชมกัน โอเคทุกท่านเรามาดูกันครับว่าหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วใช้เวลาแค่ไหนนะครับบ่ายสามโมงครับทุกท่าน ก็คือใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบกว่านาทีในการติดสองบานประตูนี้เรียบร้อยครับเสียงการฟังเพลงในรถดีขึ้นแน่นอนแต่เดี๋ยวไปฟังจริงๆครับว่ามันจะเงียบขึ้นมาขนาดไหน นี่ครับ ผม stop ให้ดูนะครับแล้วกด max เอาไว้ก็ได้ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ซึ่งเมื่อกี้ที่เราวัดตอนแรกอ่ะหกสิบสี่กว่าๆนะครับแต่ตอนนี้ วัดได้ประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ซึ่งหมายถึงว่าลดลงไปเนี่ย นะครับ ห้าถึงแปด เดซิเบล